จากพระอุโบสถพระวิหารนะฮะซึ่งก็อยู่ข้างๆกันตรงนี้นี่ด้านหลังของเราก็คือพระมณฑปซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์ทองศรีรัตนมหาธาตุนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจของวัดมหาธาตุซึ่งเราก็ต้องนิมนต์ พระอาจารย์ราเชนนำชมเช่นกัน นะครับ ท่านนิมนต์เลยครับ
ก็แปลกใจนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะสงสัยเพราะว่าดูจากทรงอาคารแบบนี้แล้วเนี่ยทำไมถึงเรียกว่าพระมณฑปครับ
เดิมทีนี้ พระมณฑปหลังนี้จะเป็นยอดทรงเป็นยอดทรงปราสาท ให้เราจินตนาการถึง พระมณฑปที่ใช่ที่สระบุรีแล้วก็ที่วัดพระแก้วแต่ทีนี้ด้วยเหตุไฟไหม้กรมพระราชวังบวรสถานมงคล มหาสุรสิงหนาถเนาะท่านก็โปรดให้ทำเป็นหลังคาทรงลงในปัจจุบันนี้แต่มันก็ยังมี จุดสำคัญที่ยังให้เรียกเป็นพระมณฑปได้ก็คือด้านในจะมีการจำลองพระมณฑป อีก
ครับ
อันนี้หมายความว่าพระมณฑปเนี่ยสร้างขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่1แล้วก็เกิดไฟไหม้ในรัชกาลที่1แล้วก็เลยทำขึ้นใหม่ที่พระอาจารย์ทราบเหตุผลไหมว่าทำไมไม่กลับไปเป็นพระมณฑปแบบเดิม
ท่านให้เหตุผลในตำนานวังหน้าตำนานวัดมหาธาตุนะท่านบอกว่า ยอดปราสาทเนี่ยมันพวกนกเอยอะไรเอยเนี่ยไปทำรังแล้วปรากฏว่าเหตุไฟไหม้ก็เพราะว่าเณรวัดมหาธาตุเนี่ยแหละ เล่น พลุ
เล่นพลุ
ก็ไปโดนรังนกเนี่ย
แล้วก็เลยไหม้ลุกลาม
ทีนี้มันก็ไหม้ลามไปหมดเลย
ที่พอสร้างใหม่ก็เลยปรับเปลี่ยนรูปแบบ
แต่ท่านก็ยังคงพระมณฑปไว้ด้านในจะเห็นพระมณฑปด้านในที่ซ้อนทับพระเจดีย์ทองอยู่สูง10 วาเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในดู
หากว่าเราเห็นองค์ประกอบผ่านในภาพนี้ก็ได้นะครับรอบๆระเบียงคดเนี่ยนะครับก็จะเห็นพระอุโบสถและพระวิหารและตรงกลางซึ่งจริงๆแล้วควรจะเป็นพระมณฑปยอดมณฑปยอดปราสาทนะครับแล้วก็ปรับมาเป็นโครงสร้าง
ก็หมายความว่ายอดมณฑปเดิมเนี่ยอันนี้นะครับ สองด้านนี้ใช่ไหมฮะนี่คือพระมณฑปเดิมยอดพระมณฑปเดิมก็น่าจะสูงชะลูดขึ้นไปมากกว่านี้ซึ่งเราจะพบภาพบางภาพที่ทำจำลองขึ้นมาให้เห็นนะพอปรับเปลี่ยนก็เลยเป็น
ครับ
หลังคาแบบที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนะเครื่องบนก็จะเปลี่ยนรูปแบบไป
ไม่ค่อยเห็นฟอร์มแบบนี้นะครับที่เห็นเป็นลักษณะอาคาร วิหารกับอุโบสถแล้วมีตรงกลางอีกหนึ่งอาคาร
ไหนๆก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมมองลักษณะนี้นะครับ จากตรงกลางเนี่ยนะเรามองตามทางเดินที่อยู่ระหว่างพระอุโบสถกับพระวิหารเนี่ยนะจากตรงกลางเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของ จากทางเดินนะฮะระหว่างพระอุโบสถกับพระวิหาร แล้วก็ระเบียงคด นะฮะซึ่งเราเป็นจุดสังเกตเราจะเห็นว่าไม่สมมาตร นะครับหน้าบันของวิหารคดเนี่ย เอียงไปทางซ้าย สาเหตุมาจากอะไรครับพระอาจารย์
อย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะก็คือภายหลังจากไฟไหม้เนี่ยกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ยมหาสุรสิงหนาถท่านก็โปรดให้ ก่อ พระอุโบสถใหม่ เดิมทีอาจจะเหมือนจะศิลปะไทยทั่วไปเนาะที่มีเสาโดยรอบ
อืม
พระอุโบสถ แต่ทีนี้พอหลังเกิดจากเหตุไฟไหม้ท่านก็บอกว่างั้นขยายออกให้เต็มพื้นที่เลย ดังนั้นเราก็จะเห็นว่ามันไม่สมมาตรกันเกิดจากการที่ สมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก่อกำแพงให้เต็มพื้นที่ของพระอุโบสถ มันก็เลยมีไม่สมมาตรอย่างที่เห็น
พูดง่ายๆก็คือตัวพระอุโบสถเนี่ยขยายออกมา
เจริญพร
มันก็เลยทำให้ตรง เดิมนี่นะก็คือจะพอดีตรงกลาง
ในภาพถ่ายเราก็จะปรากฏเห็น พื้นที่เดิมของวัดสลัก กินอาณาเขตเข้าไปถึง วังหน้า หรือในปัจจุบันคือ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์